ZYQ
ทำไมตัวท้ายต้องรู้ท้ายที่คิวด้วยวะ
ไม่รู้
นั่นดิ
บางทีก็ไม่มีคิวเหมือนกัน เอ้ยมาไงหัวเหลือง
จ้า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 ดูชื่อมึงชื่อกู
ไปไกลๆไปห่างๆ
เอากูห่างแล้วเนี่ยกูอยู่ตรงเนี้ย พวกมึง
เดี๋ยว ห้องมีกี่คน
ห้องมีหกมีหกมีหกคน
เดี๋ยวผิดห้อง
อ้าว
เมื่อกี้เข้าผิดห้อง
เข้าได้ไหม
อะไรอะ อะไรใครคนกดใครคนกดแอดมิน
มึงชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
กูเหรอ กู KCC ไง
ของมึงสีเขียวนะสีส้มใครอ่ะ
กูสีแดงไอ้สัตว์
หัวใครอ่ะ
อย่าบอกนะอย่าบอกว่ามึงโหวตกูนะ แล้วทำไมมึงโหวตกูวะ เอามึงโหวตกูกูก็โหวตมึงอ่ะ
แล้วไอ้คนนึงอ่ะ
อ้าวมึงโหวตกูทำไม
เอาไอ้เหี้ยโหด
แป๊บนึงนะตามหน่อยใครชื่อนะ ไอ้เจ้าไม่ตายอ่ะแล้วใครฆ่ามึงอ่ะ
มาต่อเอาทำ
รู้ว่าใคร
เอาไปไปไปเงียบเงียบ
ใครรู้ข้างกูจะติดตามมัน
ไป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 
ติดตามมันตลอดไป
ไอ้เหี้ยเอาด้วย
ตามมัน
ไฟดับ เอ้ยทำไมไฟดับมันมองยากจังวะ
ต้องไปหน่อยดิ
เออไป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  ไฟมาแล้ว
เฮ้ยอยู่ด้วย
ไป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  อะไร
กูไม่บอก
สุดยอดเลยเนี่ย
แต่ละคนอยู่ไหนบ้างวะ ไอ้เหี้ยโป๊แตก
ทำไมไม่รู้มึงหัวเราะดังอย่างนี้
โป๊แตกเลย
นี่ไหวนักนี่
โง่ตัวเอง
เออกูหัวตัวเอง
ตัวยาได้
ฮะ
หัวเราะดังมาก
ใช่
กูไม่ได้ยินเลย
ได้ยินแล้วผมเข้าไปเนี่ยไอ้นักเข้าดีเลยคือแบบ
เฮ้ยอย่างน้อยกูได้ฆ่ายาคนแรกกูสบายใจแล้ว
กด
ไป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 เล่นเล่นเล่น เงียบได้ เงียบได้แล้ว เอาใครตายอีกแล้วอ่ะ ใครตาย เอามึงตาย แล้วใครเป็นคนเจอศพ ไอ้พิง
ฆาตกรนะเป็นซ้ำได้
เป็นซ้ำได้
ถ้าฆาตกร
แล้วมันก็ไม่ใช่ทุกครั้งป่าวะ
เป็นสองรอบติดได้ได้
ก็มันมีอยู่คนเดียวแล้วมันมีอยู่คน แต่มันโอกาสมันเป็นไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เออเป็นไปได้ก็แล้วแต่มึงอะถ้างั้น
เคยเป็นฆาตกรสามรอบซ้อนมาแล้ว
ไม่ใช่กูกูไม่เคยโดนหรอกอย่างนั้นนะ
กีกัด
<laughs> แล้วนี่มึงทำอะไร ไอ้เหี้ยนี่เป็นอะไร ไม่กูกำลังจะหนีกูเห็นมากูเห็นมึงมากูนิ่งไว้ก่อน กูนิ่งไว้ก่อนกู report ตัวเองไอ้เหี้ย บ๊ายบายอย่างน้อยกูได้ฆ่าไอ้เหี้ยนี่กูบายใจแล้ว กูได้ฆ่าไอ้อากูบายใจแล้วไป ไม่ได้ ไปแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีใครน่าไว้ใจ อย่ามึงตามกูมึงอย่ามาตามกู
ตาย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 เหี้ยตายตาย
มึงอย่าพากดิ เดี๋ยวคงมีคนไปเอง ไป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 
อะไรอะอังกฤษอะ
บอก ไอ้เหี้ย กูเข้าไปพี่ก็กำลังไอ้นั่นอยู่ แล้วแกบอกทีละคนทีละคนกูร้อน มีอยู่สองคน
กูกะแล้วไอ้เหี้ย กูกะแล้วว่าทำไมทำไมมันยืนอยู่ตั้งนานกูไปห้องออกซิเจนกูก็ว่ากูก็เดี๋ยวค่อยไป แล้วทีเนี้ย กูก็ว่าไอ้เหี้ยนี่ทำไมมันยืนอยู่นานแล้วทำไมมันยังไม่กดสักทีไอ้เหี้ยเหมือนหนอนน้อยกำลังวิ่งไปวิ่งมาไงไม่รู้เกมนี้ ไปเงียบ
แค่คนเดียวเลย
ใครมันกดเร็วจังวะ
ก็เงียบเถอะ
ฮะ เอาทำไมกูอะ
ความรัก
อะไรวะ แป๊บนึงมึงไม่มีหลักการใดๆทั้งสิ้นเลยอ่ะ
เวลาสังหรณ์กู
แป๊บนึงลางสังหรณ์ ไร้เหตุผลชิบหายถ้ามีหลักฐานมึงก็มาพูดกับกู พิงหลังหน่อย อ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ไม่ใช่ค้าง อ๋อได้แล้ว กูสบายใจแล้ว กูสบายใจแล้ว
เสียตาลเขาเสียตาล
ใช่เหรอ
คน
บอกคนอ่ะ
ขอโทษ
มันโดนตัวไอ้นัทโดนตัวไอ้นัทด้วย แล้วตัวไอ้ก็คือ นี่กำลังโทษจงแจงไม่ได้
สรุปมึงรู้ได้ยังไง
เสียตาล
มึงรู้ได้ยังไง ไอ้เมย์คนบอกกูกะแล้วว่าทำไมมึงไม่ให้เหตุผลกันก็ กดคิวมันจะมีคำไอ้คำว่าคิวอ่ะ ตรงซ้ายอ่ะ อันซ้ายๆเอานั่นแหละ ทางขวาแต่ว่ามันอยู่ฮะ ไม่มันจะมี cooldown ถ้าเกิดว่า cooldown หมดปุ๊บมึงฆ่าได้เลย ใครที่อยู่ใกล้ๆมึงอ่ะถ้ามึง cooldown หมดอ่ะฆ่าได้เลยไม่มีข้อแม้
เหมือนมึงไงเหมือนมึงไงเหมือนมึงไงไอ้นัท
นั่นแหละ cooldown
เหมือนมึงไงหน้าจอมึงอะ
ใช่ ใครม่วงๆวะไอ้เหี้ยกูตามอยู่เมื่อกี้ ใครม่วงๆ ไอ้เหี้ยนี่สองรอบแล้วสองรอบละ
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมเปอร์เซ็นต์มันเยอะจังวะ
ฮะ ไอ้กูโจกแจ้งกูโจกแจ้งกูโจกแจ้งแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิมึงจะฆ่าเหรอมึงจะฆ่าเอาดิ
ก็โทษเลย ไม่คนเดียวไม่ก็ดันเจ๊อะ ไปห้องตรงกลาง
ไอ้ใครสีน้ำเงินตายหาไปแล้วใครสีน้ำเงินตายหาไปแล้ว
เดี๋ยว
โทษเลย
กูบายใจแล้วกูฆ่าไอ้เหี้ยนี่ได้กูบายใจหมดแล้ว ฮะ บอกเลยว่ากูบายใจมาก ในการได้ฆ่าไอ้เนคนเดียว โอเค นี่กูไปช่างไฟแล้ววะเนี่ย ดาวน์โหลดหนังโป๊เอ้ยไม่ใช่โทษที พี่ภาคอยู่ พี่ภาคอยู่ อะไรใครตายไอเมย์ตายถ้าใครเจอ มึง
เอ้ยวิญญาณจะพูด
อยากจะพูด
เจอกูวิ่งไปเจอ
วิ่งไปเจอ
กูวิ่งเข้าไป
แล้วอีกใครคนนึงอ่ะ GTA VR ตอนเนี้ย มีแน่ๆมึงกับกูที่ไม่ใช่กูเชื่อใจมึงนะ
กูเข้าไปเจอ
เออใช่กูเข้าไปเจอศพไม่
กูเข้าไปแต่ตอนนั้นเลย
กูกำลังดาวน์โหลดไฟล์อยู่ ตอนเนี้ย เหลือแค่ไอ้เพนกับไอ้พิง ซึ่งอีกสองตัวเนี้ยฮะ
กูว่าสีม่วงเป็น
เออกูก็ว่าสีม่วงเป็น
สีม่วงเยอะเหรอ
เอ้ยยังมีอีกคนนึงไอ้นั่น เออแต่แล้วแต่ แน่นะ ยังมึงที่ยังไม่โหวต
กูไม่แน่ใจว่ากูจะโหวตใคร
ก็ skip ไปก่อน
สีม่วงนี่
อย่าโหวตดิ
อ่ะประชุมกันเสร็จแล้วไปต่อ
ถ้าสีม่วงไม่ใช่โหวต
ใครกล่าวหาผมว่าโดนแน่
ไม่ถูกมันด้วย
อุ้ย ผิดคนด้วย มึงหลอกกู มึงหลอกกู
ใคร
ฮะ
ใครฆาตกรอีกคน
มึง ไอ้เหี้ย มึง เจ้า
กำลังดู
เจ้าทรยศข้า เจ้าทรยศข้ากันเนี่ย